สวัสดีครับ หลังแรกก็ก่อเสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือก่อนจะฉาบนะครับ ก็ต้องมีช่างไฟเนี่ยมากรีดฝังท่อไฟฝังบล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ถึงจะฉาบได้นะครับ แล้วก็ตอนแรกอะว่าจะให้ช่างฉาบแผงที่ว่า มันไม่มีกรีดไฟนะครับ มันไม่มีกรีดบล็อกไฟอย่างเช่น แผงนอกบ้านเงี้ยไม่มีกรีดบล็อกไฟก็อยากให้ฉาบก่อนนะครับ ก็ช่างก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งฉาบนะครับ เพราะว่าถึงแผงนอกบ้านจะไม่ได้กรีด แต่ว่าแผงข้างในต้องกรีด แล้วเวลากรีดสกัดมันก็จะร้าวไปถึงข้างนอกนะครับ ก็เออใช่ก็ลืมนึกตรงนี้ไปนะครับ ก็ให้ดีก็อย่าเพิ่งฉาบ รอให้ช่างไฟกรีดสกัดเสร็จค่อยฉาบนะครับ ก็จะโอเคกว่าจะได้ไม่มีปัญหากันเฮ้ยฉาบข้างนอกแล้วข้างในกรีดสกัดแรงไปทะลุอะไรเงี้ยร้าวเลอะช่างปูนต้องมานั่งเก็บเขาก็จะบ่นกันอีกอะไรเงี้ยถ้าแยกจ้างก็จะเป็นอย่างเงี้ยต้องมีนั่งปัญหานั่งบ่นกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูว่า จุดไหนจุดไหนบ้างครับ ไฟควรอยู่ตรงไหนนะครับ จริงๆอ่ะในแบบก็มีบอกแต่ว่าในแบบอ่ะเราก็ต้องดูแล้วเราก็ต้องดูของจริงด้วยว่ามันถูกต้องไหมบางทีไฟอยู่ตรงนี้ แล้วหันหัวไปทางทิศตะวันตกไม่ได้อะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างนะครับรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวบอกราคาด้วยตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าจ้างทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ทั้งของทั้งแรงนะผมจ้างเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อน อ่าเข้ามาเนี่ยจากหน้าบ้านนี่เป็นห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขก ห้องรับแขกเดินเข้ากระจกมาปุ๊บขวามือตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ สวิตช์ไฟตรงนี้อาจจะเยอะหน่อยนะ ก็มีเปิดในห้องรับแขก เปิดไฟกิ่งหน้าบ้าน เปิดไฟเสารั้วหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เปิดตรงไหนอีกเปิดมีไฟข้างบ้านด้วย ข้างบ้านแบบตรงชายคานะไฟข้างบ้านด้วยก็มีนะครับ และข้างล่างตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ mark ไว้เนี่ยคือตำแหน่งนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นปลั๊กนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์สวิตช์ตรงนี้น่าจะมีห้าหกอันนะนะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้จะเป็นกิ่งนะครับ มีกิ่งด้วย นะครับ ความสูงของปลั๊กเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะ จากพื้นขึ้นมานะ ถ้าเป็นปลั๊กเตี้ยก็ประมาณสี่สิบเซนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงไหนอีกทีวีเราก็ต้องดูนะว่าเรา เรานั่งดูทีวียังไงนะครับ อ่า ผมก็เลือกนั่งดูทีวีฝั่งนี้นะครับ โซฟาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ทีวีจะอยู่ฝั่งนู้นอ่าเห็นไหม ทีวีเราก็เอาสูงหน่อยนะครับ เนี่ยเป็นปลั๊ก ปลั๊กทีวี ก็มี ปลั๊กทีวีแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรสัญญาณ เขาเรียกว่าอะไร ที่ว่ากล่อง พี เอส ไอ มาเสียบได้เลยอ่ะนะครับ เป็นสายทีวีอ่ะนะครับ อ่าก็ ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในห้องตรงนี้จะมีอีกปลั๊กหนึ่งปลั๊กเตี้ย ตรงนี้จะมีปลั๊กเตี้ยปลั๊กหนึ่ง นี่ ก็ห้องนี้ก็มีปลั๊กทั้งหมดกี่จุดอ่ะ ถ้าปลั๊กเสียบอ่ะนะหนึ่งจุดสองจุด แล้วก็ตรงนี้สามจุด สวิตช์มีหนึ่งจุด สวิตช์ตรงนู้นหนึ่งจุดนะครับ แล้วเรามาดูห้องนอนนะครับ ห้องนอนแรกกันนะ ห้องนอนแรก เดินเข้ามาในห้องนอนนะครับ อ่า เราต้องรู้นะ เปิดประตู เปิดประตูเข้ากำแพง นี่ เปิดประตูปุ๊บเข้ากำแพง เปิด นี่ครับ เปิดประตูเข้ากำแพง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้องเป็นปลั๊กนะครับ นี่เป็นสวิตช์ไฟ เนี่ยเป็นสวิตช์ไฟ เปิดไฟในห้อง ปุ๊บปุ๊บ ข้างล่างสวิตช์ก็อาจจะเป็นปลั๊กเสียบนะครับ ต่อมา ห้องน้ำ เปิดห้องน้ำก็ต้องมีสวิตช์ก่อนเข้าห้องน้ำ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ข้างล่างก็เป็นปลั๊กไฟหน่อยนะครับ เพื่อวางตู้เย็นอะไรตรงนี้ได้นะครับ ในห้องนอนนะ มาดูในห้องนอน ไม่ใช่ ในห้องน้ำ ในห้องน้ำก็จะมีไฟสองดวง ดวงหนึ่งมั้งตรงนี้ห้องน้ำห้องเล็กดวงเดียว แล้วก็มีน้ำอุ่นนะครับ ปล่อยสายน้ำอุ่นไว้จุดหนึ่งนะ พูดถึงดวงไฟแล้วห้องหนึ่งเนี่ย ก็มีประมาณสี่ดวงนะครับ อย่างห้องนี้อาจจะมีห้าดวงนะ มีตรงนี้สี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะหนึ่งดวง ห้องใหญ่เนี่ยน่าจะมีห้าดวงครับ อ่า แล้วเราก็มาดูห้องนอนนะว่าเราจะหันหัวไปทางไหนกันนะครับ คือฝั่งนู้นนะมันเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ เราจะไม่หันหัวไปทางนู้นนะ ก็จะหันหัวทางนี้นะครับ นี่หันหัวทางนี้ หันหัวทางนี้ปุ๊บ อ่า ปลั๊กนี่ นี่เรามีปลั๊ก ปลั๊กหัวเตียงนะ แล้วตรงปลาย ปลายตีนเราก็จะมีปลั๊กทีวีนะครับ ปลั๊กทีวีก็ไว้ตรงนี้ นี่ ปลั๊กทีวี แล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นแอร์นะครับ เนี่ยจะเป็นแอร์ ก็ต้องดูทิศทางแอร์ด้วยนะ บางทีนอน เอาหัวแบบนี้ สมมติทางนี้ไม่ใช่ทิศตะวันตกอะ สมมตินอนหัวแบบนี้แล้วแอร์อยู่บนหัวเงี้ยไม่เย็นนะ ผมบอกได้เลยยังไงก็ไม่เย็นนะครับ เนี่ยเราต้องรู้เรื่องพวกนี้นะครับ บางทีในแบบเราก็บอกแต่ว่าบางทีมันไม่ตามฮวงจุ้ยไม่ถูกหลักอะไรเงี้ย การอยู่อาศัยไม่ได้จริงอะไรเงี้ย อ่ะ ออกจากห้องนอนห้องแรกมา มาดูห้องนอนที่สองกันนะครับ ห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันยาวนะครับ มันกว้างอ่ะสามเมตร แล้วก็ความยาวเนี่ยสี่เมตรนะครับ ก็คิดกันอยู่นานนะว่าจะหัวทางไหนดี พอเอาหัวทางเนี้ยก็ไม่พอ เอาหัวมาทางเนี้ยไม่พอนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยช่องเนี้ยมันหกฟุตพอดีเลย ถ้าที่นอนจริงๆอ่ะ มันอาจจะเกินกว่านี้นิดหน่อยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะใส่เตียงตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยจะมีปลั๊กอยู่แล้ว ปลั๊กสวิตช์ไฟห้องนอนนะ ข้างล่างก็จะเป็นปลั๊กนะครับ เพราะว่าประตูเปิดชนกำแพงนะ ก็เลยคิดไปคิดมาก็เลยอาจจะเอาหัวนอนไปทางนี้นะครับ หัวนอนทางนี้ แล้วก็ทีวีอาจจะอยู่ทางนี้ แอร์อยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าเอาหัวนอนไว้ตรงเนี้ย แอร์อยู่ข้างบนเนี่ยไม่เย็น เราต้องเอาเตียงไว้ตรงเนี้ยกลางๆหน่อย อาจจะเหลือ ชิดออกมาเนี่ย จากกำแพงมาสักห้าสิบเซนให้เดินเข้าได้อะไรก็ว่าไป ห้าสิบเซนเมตรหนึ่งก็ได้ แล้วก็ปลั๊กทีวีอยู่นี้ นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ ถ้าเจ้าของบ้านไม่ชอบ เดี๋ยวเขาก็เลือกเองนะ ว่าเขาจะนอนตรงไหนนะครับ แล้วก็ปลั๊กปึ๊กอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาก็ย้ายเสียบปลั๊กเอาก็ได้ แต่ว่าเราก็คิดเบื้องต้นไว้ให้แล้วแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สาม จริงๆเหมือนกว้างกว่าห้องเมื่อกี้นะ แต่มันเท่ากันนะ นะครับ ห้องนี้มีหน้าต่างสองบานเลย สามเมตร ลึกสี่เมตรเหมือนกันนะครับ ก็นอนหันหัวเท่าเมื่อกี้นี้แหละ นี่หันหัวแบบนี้ ตีนแบบโน้น นะทีวีอยู่โน้นเห็นปะปลั๊กทีวี นี่ก็ปลั๊กหัวเตียงอะไรเงี้ย แอร์อยู่ข้างบน แอร์ก็ปล่อยไฟแอร์ไว้ด้วยนะ ผมปล่อยไว้ให้เรียบร้อยเลย เนี่ยจริงๆห้องเนี้ยเลือกได้เลยอะว่าเอาแอร์ฝั่งไหน แอร์ตรงนี้ก็ได้ แอร์ตรงนี้ก็ได้ เลือกได้เลย นะครับ ทีวีอยู่โน้น แล้วก็ ปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟ แล้วก็ปลั๊กไฟอยู่ข้างล่าง ห้องหนึ่งเนี่ย ผมว่าควรมีปลั๊กสักสามจุดนะ ของผมเนี่ยหนึ่ง ปลั๊กตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ทีวีสอง หัวเตียงสาม ทุกห้องเลยผมจะให้ปลั๊กสามจุดนะครับ ต่อมามาห้องครัวนะครับ เนี่ยห้องครัวก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องคิดนะ ตอนแรกอะตรงเนี้ยผมเว้นไว้เนี่ยดูนะ เว้นไว้เป็นวงกบนะครับ นี้เราจะไม่ให้ประตูลูกค้านะ เผื่อลูกค้าไปทำเองนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ลูกค้าก็ติดเพิ่มเอานะครับ แล้วเราก็ต้องคิดเผื่อด้วยว่าลูกค้าติดเพิ่มอ่ะจะเป็นกระจกแบบไหนนะครับ อันเนี้ยทำได้แต่กระจกผลักนะครับ ผลักก็ต้องผลักไปทางนี้ เพราะว่าผลักชนกำแพงนะครับ จะผลักไปทางนี้ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย จะดึงออกมาก็ไม่สะดวกนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาสวิตช์เนี่ยสวิตช์ไว้ตรงนี้เห็นปะสวิตช์ในห้องเนี้ย สวิตช์ไฟอ่ะในห้องครัวไว้ตรงนี้ แต่คิดไปคิดมานะครับ ผลักไปตรงนี้ปุ๊บ ผลักไปโดนสวิตช์ก็ต้องมานั่งใช้สอยจริงๆต้องผลักปุ๊บต้องมานั่งปิดถึงจะเปิดได้อย่างเงี้ยไม่สะดวกนะครับ ใช้จริงไม่สะดวกก็เลยเอาไว้ปลักไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก่อนเข้าห้องครัวก็เปิดชึบเปิดเข้าห้องครัว อ่า สมมุติถ้ามีประตูนะ ก็เปิดเข้าห้องครัวไป สวิตช์ตรงนี้จะควบคุมหลังบ้านด้วยนะครับ ไฟหลังบ้าน เข้ามาปุ๊บ เราก็ต้องรู้แหละ เคาน์เตอร์ซิงค์ เคาน์เตอร์อะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ของผมจะจัดเนี่ย ตรงนี้จะเว้นช่องไว้ให้ใส่ตู้เย็นนะครับ จะทำเคาน์เตอร์ถึงประมาณนี้ เหลือช่องไว้สักหกสิบนะครับ ทำเคาน์เตอร์สักสองเมตรน่าจะได้นะ เคาน์เตอร์สองเมตร เหลือช่องหกสิบไว้ใส่ตู้เย็นนะครับ อ่า เราก็ต้องทำปลั๊กตู้เย็นนะครับ นี่มีปลั๊กตู้เย็น แล้วเราจะล้างจานตรงนี้ล้างจานประมาณแปดสิบแล้วตรงเนี้ย มันคือพื้นที่เหลือนะครับอาจจะวางหม้อหุงข้าววางไมโครเวฟวางอะไรเงี้ยเราก็มีปลั๊กไว้ให้ตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแบบเนี้ยเราต้องเลือกเองนะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ในครัวนะครับ จริงๆอ่ะห้องน้ำอ่ะจะไว้ตรงนี้ตอนแรกอ่ะ แต่ว่ามันไม่ดีนะครับห้องน้ำหันแบบหน้าบ้านอ่ะเปิดบ้านมาเห็นประตูห้องน้ำเลยไม่ดีก็เลยเอามาแอบตรงนี้ นะครับก็โอเคนะ ก็ห้องน้ำก็มีปลั๊กสวิตช์ไฟในห้องน้ำกดปึ๊ก อันนี้ข้างล่างก็เป็นปลั๊กเสียบ ในห้องน้ำก็มีน้ำอุ่นเหมือนเดิมนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านนะ เนี่ยเดินออกมาหลังบ้านนะครับ เราก็คิดแล้วว่าประตูเราเนี่ยจะเปิดไปทางไหนผมก็คิดได้ว่าประตูนะเปิดไปทางนี้นะครับ เปิดไปทางนี้เพราะว่าจะได้เหลือพื้นที่ใช้สอยตรงนี้เยอะหน่อยถ้าประตูเปิดทางนี้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ก็น้อยอะไรเงี้ย ก็อ่ะประตูเปิดทางนู้น เราจะเอาปลั๊กไว้ตรงนี้นี่ ปลั๊กนี้ฉึบ เผื่อเครื่องซักผ้ามาตั้งอะไรมาตั้งอะไรเงี้ย มีเครื่องซักผ้ามีอะไรตั้งตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ควรมีน้ำด้วยนะ น้ำเผื่อเครื่องซักผ้าตั้งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องรู้ว่าปั๊มน้ำเราอยู่ตรงไหนนะปั๊มน้ำผมเอาไว้ตรงนู้นนะครับนี่ปั๊มน้ำ นี่ปั๊มน้ำอยู่นี้ เนี่ยเข็มเนี่ยเข็มเข็มแทงน้ำแล้วเนี่ย เฟสนี้ลงเข็มด้วย แทงน้ำนะครับ ปั๊มอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องให้ช่างเนี่ยปล่อยท่อไว้ตรงนี้นะครับ ช่างเขาจะปล่อยท่อไว้ปล่อยสายไฟไว้ตรงนี้เพื่อที่จะทำรั้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเดิน เดินไฟไปที่รั้วนะครับเดินแบบ ลอดดินไปนะไปที่รั้วไฟก็จะขึ้นตรงรั้วนะครับเพื่อที่จะเสียบปั๊มน้ำได้นะครับ เนี่ยมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ไฟข้างบ้านเนี่ยเพิ่มด้วยนี่ ข้างบ้านเพิ่มสองดวงนะครับ เฟสแรกไม่มีไงมันมืดอันนี้ก็เพิ่ม หลังบ้านก็มีนะครับสองดวงข้างบน สองดวงข้าง เดี๋ยวให้ดูข้างโน้นก็มี ข้างบ้านฝั่งนี้ก็มีไฟสองดวงไฟตรงเชิงชายนะเนี่ยไฟตรงฝ้าฝ้าเชิงชายอ่ะก็มีสองดวงนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ช่างจะต้องปล่อยท่อไว้อ่ะเนี่ย คือติ๊กไว้ปล่อยท่อกิ่งนะครับกิ่งกดหน้าบ้านนะนะ แล้วก็จะมีไฟเสารั้วด้วยเนี่ยปล่อยท่อไว้เพื่อที่จะทำรั้วแล้วช่างก็จะเดินตามรั้ว ไปหน้าบ้านนะครับ ไปหากิ่งกดแล้วก็ไฟเสารั้ว แล้วก็ตรงเนี้ยมีโรงรถก็ต้องบอกช่างด้วยว่าเออปล่อยไฟมาด้วยนะ เนี่ยตรงเนี้ยจะมีโรงรถนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเว้นช่องไว้โรงรถปล่อยไฟมานะครับ เดี๋ยวทำโรงรถเสร็จจะได้มีไฟนะ แล้วก็ปลั๊กนอกบ้านนะครับนี่ปลั๊กนอกบ้านมีไว้ให้สักอันหนึ่งนะ นะครับเผื่อลูกค้าเสียบปลั๊กปั๊มน้ำล้างรถอะไรก็ว่าไปนะปลั๊กนอกบ้านควรจะมีไว้สักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็หน้าบ้านจะมีไฟกิ่งนะครับ ไฟกิ่งมีสองดวงนะครับ ตรงนี้ ไฟกิ่งคือไฟตกแต่งอ่ะเนี่ยตรงนี้สองดวงหนึ่งสอง ไฟกิ่ง โอเคครับ จบแล้วเรื่องไฟมันรายละเอียดมันเยอะเหมือนกันนะคลิปนี้ นึกว่าจะสั้นนะยาวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องไฟส่วนเรื่องราคาเนี่ย ก็ให้เหมาทั้งของทั้งแรงนะครับ เขียนให้ละเอียดนะครับ คือเหมาทุกอย่างนะครับ รวมตู้ไฟรวมดึงเมนนะครับ คือบางทีนะเหมาทั้งของทั้งแรงไม่ได้รวมดึงเมนตู้ไฟเนี่ยก็โดนไปอีกนะ นะครับจำตู้ไฟมี สองพันนะดึงเมนก็มีอ่ะ สองพันห้าร้อย สามพันนะครับ ต้องรวมทุกอย่างนะตั้งแต่ดึงเมนตู้ไฟรวมทุกอย่างเลยนะครับ แบบการปรับการไฟฟ้ามาจำใช้ได้เลยอ่ะนะครับ เอาแบบขั้นนั้นเลยนะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ จริงๆยังไม่ได้คุยกับช่างแบบจริงๆจังๆนะ เพราะว่าเฟสที่แล้วมัน สี่หมื่น แต่หลังเนี้ยก็เท่ากันแหละ แต่ว่ามันจะมีเพิ่มเติมไฟหลังบ้านไฟข้างบ้านนะสองข้างเพิ่มขึ้นมาประมาณสี่ดวงนะครับ ก็เพิ่มจริงๆก็ไม่กี่บาทหรอกผมว่านะ น่าจะไม่ถึงพันอะถ้าเพิ่มจริงๆอะนะ เพิ่มแค่ไฟอะไรเงี้ยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่สนใจคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายนะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้ว เรียนวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามีนาคมนะครับ มีนาคมนี้นะ เนื้อหาอัดแน่นอัดเต็มแน่นอนครับ เรียนทั้งหมดห้าวันนะครับ วันละชั่วโมงนะครับ มีสัญญาสำคัญและจำเป็นส่งให้นะครับ ประมาณเจ็ดสัญญานะครับ ส่งให้ถ้าใครสนใจรายละเอียดก็ทิ้ง Line ไว้ให้นะครับ ทัก Line มาคุยกันหรือโทรมาคุยกันนะครับ ติดปัญหาตรงไหน โทรมาสอบถามได้โดยตรงผมคุยเองนะครับ ใครอยากมาเที่ยวชมโครงการก็มาได้เลยครับ โอเค ราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สนใจทัก Line มาได้เลยครับ หรือโทรมาก็ได้ครับ ยินดีครับ โอเค คลิปนี้สวัสดีครับ